ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามิโพ station นะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปคาเฟ่ที่ popular ที่สุดเลยค่ะ แล้วเราสามารถที่จะเห็นรถไฟสกายแคปซูลกับรถไฟสไตล์ยุโรปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ดีค่ะ พวกเราในทีมออนนี่นะคะ
ไทย ค่ะ
พาไปที่ที่ popular ที่สุดเลยค่ะ นั่นคือ Bluelinepark
รถไฟสกายแคปซูลนะ
แล้วนะคะ เรายืนอยู่ที่มิโพ station เราจะแนะนำการซื้อตั๋ว แล้วก็วิธีการขึ้นรถไฟฟ้าสกายแคปรถไฟสกายแคปซูลของเรานะคะ จะใช้เวลาวิ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีวิ่งอย่างช้าๆ
ค่ะ เราสามารถที่จะถ่ายรูปบนรถไฟชมวิวได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ
ว้าว อยากไปแล้ว งั้นเราไปกันเลยไหมคะ
และ
Let's go
นี่คือทางเข้า Blue Line Park เราจะไปขึ้นรถไฟสกายแคปซูลนะคะ เข้าตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มดอกไม้ autumn ค่ะ ที่ซื้อ ticket แต่เราสามารถจองผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
นะคะเขาจะบอกให้เราใส่มาสเกอร์นะคะ ต้องใส่มาสเกอร์ตลอดตอนขึ้นรถนะคะ ห้ามถอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราสองคนอยู่บนสกายแคปซูลแล้วค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ความรู้สึกอยู่อยู่บนรถไฟมันกระตุกนิดนึงอะค่ะ รู้สึกยังไงคะ กระตุกนิด
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแต่ว่าจะกลัวนิดนึงนะคะ
ตื่นเต้นแล้วก็กระตุก
แต่ว่าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหม
โอ้ เนาะ เออใช่ค่ะ แล้วก็วิ่งประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ
จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะคะ แต่ก็กลัวเหมือนกัน เวลา
bye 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 เขาไม่ bye bye เราค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เรานั่งรถไฟสกายแคปซูลแล้วเราสามารถมองเห็นหาด Haeundae และสะพานกวางอันลีค่ะ ที่เห็นอยู่คือตึก แอล ซี ที นะคะที่สูงที่สุดในปูซาน สูงถึง หนึ่งร้อย ชั้นเลยค่ะ
ข้างล่างไหมคะ เป็นจุดชมวิว
ทองพระพูนะคะ
เล่นที่หมู่บ้านชองซัปโพกันนะคะ หมู่บ้านนะคะก็จะมีร้านอาหารและคาเฟ่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ
มาที่ Bluelinepark นะคะ ต้องมาแวะถ่ายรูปที่จุดชมวิว แล้วก็มานั่งพักผ่อนชิลๆที่นี่นะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นทางเดินเล่นและออกกำลังกายสำหรับชาวเกาหลีค่ะ เราก็จะมองเห็นวิวทะเลเดินเล่นชิลๆกันค่ะ
เป็นอุโมงค์รอดของทางรถไฟสายเก่านะคะ รถไฟชายหาดกำลังจะวิ่งผ่านค่ะ รถไฟ coming เราจะไปเดินเล่นที่ประภาคารหมู่บ้านชองซับโพและสกายวอล์กนะคะ เพื่อชมวิวกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ไปเที่ยวเป็นไงคะ สนุกไหมคะ ถ้าใครมาเที่ยวปูซาน Haeundae นะคะ แวะมาเที่ยวที่ Bluelinepark กันนะคะ แล้วอย่าลืมมานั่ง Skycapsule นะคะ ถ้าชอบพวกเราฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ เราไทยทีมออนนี่ bye bye
บ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ สนุกไหมคะ สนุกมากไหมคะ <laughs> ทำไมคะ
ค่ะวันนี้วันนี้เราจะไป ค่ะธรรมนาเซ็นเตอร์คืออะไรธรรมนาคืออะไรคะธรรมนาคือครอบครัวคนต่างชาติที่มาแต่งงานชาวต่างชาติที่มาแต่งงานกับชาวเกาหลี
อ่ะอ่ะ
ขึ้นรถแล้วจะไปทรงซับโพก็จะจบละแล้วก็ไปประภาคาร
อ่ะ ไฮไลท์แค่แนะนำตัวแคป
ไฮไลท์ก็ต้องเปลี่ยน
เออไฮไลท์เดี๋ยวเปลี่ยนเอาเอาไฮไลท์เปลี่ยน